เนี่ยอัน หายไปเอาเงินมาให้พันหนึ่งคือมีอยู่เก้าร้อยหนึ่งนี่ นับจังไดก็ไม่ได้จักเทื่อนี่ นับหลายนับหลายร้อยแล้วมันมีอยู่เก้าใบหนึ่งนี่
พันอยู่ล่ะ ครบพันอยู่ นับจังไดวันนี้ได้เก้าร้อย
เอานับให้เบิ่งดู
หนึ่งสอง สามไว้นี้ สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
มันแมนบ่
มันจะได้เก้าไหนมันก็สิบอยู่
เดี๋ยวนับเบิ่งใหม่ดูหนึ่งสอง
สามร้อยพี่
สาม
นับ
สี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้า สิบ
ครบไปบ้านนี่
เออสงสัยข่อยนับผิด
โอ้ ฝากสักไหม
ฮะ
ฝากสักไหม
ฝากซัก ฝากซักมีติดถุงบ่ล่ะ
What?
เดี๋ยวเบิ่งก่อนว่ามีติดถุงบ่ เอ้ย นี่เดี๋ยวซักให้นี่ เดี๋ยวซักให้เดี๋ยวซักให้ อันนี้เด้มีติดถุงคือกันบ่ล่ะ เดี๋ยวเบิ่งก่อน เออ
ฝากสักไหมเด้อ
อันนี้ซักให้
เอาเอาเรียกว่าตีเห็นยัง
เอาดูออกมึงดูเฮ็ดได้
เอาเรียกเอาซื้อเนี่ย
เออ
นั่น
เออ เอาอีกรอบมึงดู อีก อีกอีกเปียงมันก็บ่หลุด
คือบอก
อีกมันอยู่ที่
โอ้ย
ของเจ้า เดี๋ยวลืมนะ บ่กินบ่
บ่กินโลดกินโลด
หืม
ใช่ปะ
อืม
กินโลด
บ่กินบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวไปกินมึงก็สับอยู่ อุ้ย คือบ่มีเนื้อบัดที่นี่แตงโมอีหยังเนี่ย โอ้บ่ได้กินซ้ำ
เอา เอาไหน
เอานี่แหละ เอาโลดนี่
อ๋อนี่เตะ
เอาโลด
นั่นมันหลายบ่
อ่ะ นั่นมันหลายคนเนาะ แต่เสียแต่ว่า เอา โอ้ย
ยาน ไปเอาตะกร้ามาให้แน่
ตะกร้า
เออ เอา คือย่างเลยไปไกลแท้ย่างย้อนกลับมา เอา
หัวอีหยัง เจ้าบอกให้ย่างยอดกลับมาแหม
ยานของเงินนะ
What?
จะไปหาหมู
ไปหาหมู
เออร้อยหนึง อ๋อมันนี่คือของเงินง่ายแท้ เอ้ย
บ่ได้ดอก โอ้
นี่
นี่หยัง
เห็นไหม
นี่หยัง
มาลองมานี่
นี่ไหน
ออกกำลังกายแค่ใช่ไหมนี่เข้าลงเออ
นี่ไหนมาเนี่ย
เอามานี่ค้ำ
ข้ามไหน
ค้ำนี่ละมันตกลงสิวะตกลงสิเป็นวะ
มันจะข้ามไปบ่อย
เอามือที่สองค้ำ
มันสิ
เออแล้วก็เอามือนี่ไว้ข้างหลัง
ข้างหลัง
มือมือค้ำนี่ไว้ที่นี่ข้างหลังสิ
สิ
แล้วก็ก้มลง
โอ้ย โอ้
โอ้ยเปล่าก็เสียงมันก็ดู
ขอดู โอ้ยยังอีกอยู่ ลองดู ได้ไป
อีกแค่นึง พอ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 ไม่สิแตกพอแล้ว
ขอดู ได้แล้ว
เออ
ไป
ไป